<laughs> มาส่งเด็กที่โรงเรียนอ่ะไปลูกไป เอาไปห้องเดียวกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขวัญข้าวมาแล้วสวัสดีค่ะ see you ว้าว เขาไหว้สวยไหว้สวยกันเนาะเนาะ เก่งมากไม่ร้องเลยพี่เอ้อ วันนี้เขาบอกว่าไงคุณแม่คะหนูไม่อยากไปโรงเรียนอ้าวบอก <laughs> ก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆเขาก็เขาก็มา อ่าเป็นบางวันหรอก แล้วก็จะบอกน้อง จะบอกน้องว่า อะไรอ่ะบอกที่โรงเรียนมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็หนูอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวเล่นกับการ์ตูนก็ไม่ได้ สวัสดีค่ะ จังใด สวัสดีค่ะ แม่น้องเมลิสานะคะเด้อ กะที่เห็นเมื่อกี้นี่กะ เป็นกวาดลานอีหยังที่เฮ็ดประจำเนาะค่ะเนาะ คือ ตอนนี้แม่น้องเมลิสานี่ เฮ็ดคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะของ เอ่อสิ ลงลง YouTube เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้ สาวก่อน แม่น้องเมลิสาตอนนี้อยู่ป่าตองเนาะค่ะเนาะอยู่ภูเก็ตป่าตองเปิดร้านเสริมสวยอยู่ภูเก็ตป่าตองค่ะ ก็เลย มี ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งว่า เฮามาลองกันมึง ว่าเฮ็ด YouTube ในชีวิตจริง ใน เอ่อการทำงานของแม่น้องเมลิสานี่เฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ กะ ทั่วๆไปค่ะเหมือน คนทั่วไปแม่ทั่วไปที่ตื่นเช้า อาบน้ำแต่งตัวให้ลูก อ่ะแต่งตัวเจ้าของฟ้าวไปส่งลูกเฮ็ดแนวอยากแนวกินทั่วไปเนาะค่ะเนาะ กะ ก็อยากสิเฮ็ด ชีวิตทุกอย่างที่ที่เฮาที่เฮาเฮ็ดในชีวิตประจำวันนี่ค่ะลง YouTube เพื่อที่สิอาจจะมีรายได้เข้ามาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ รายได้เข้ามาบ่พอแล้วก็อาจสิให้ความรู้ในเรื่องเสริมสวยในเรื่องเอ่อ อาจสิใช้ชีวิตจั่งซี้นะแล้วก็เรื่องของการที่มี แฟนฝรั่งเป็นจั่งใดแฟนฝรั่ง อยู่ภูเก็ตนี่มันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะแม่ก็อยากสิ มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะขอเปิด ตัว ใน YouTube นะคะเนาะขอฝากเนื้อฝากตัวเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ